ครั้งแรกของเข็มแล้วก่อนเข็มมานะมีคนบอกเยอะมากเลยว่าหุยถ้ามาแล้วต้องไปนมัสการนะแล้วก็ต้องแบบไปมูให้ได้นะเพราะว่าเป็น
ครับ ครับ ครับ
เขาเรียกว่า โด่งดังมากเรื่องนี้ค่ะ
ครับ จริงๆวัดในจังหวัดอ่างทองเนี่ยครับมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน
ค่ะ
เวลาผมขึ้นไปรถไปทางเหนือครับเราก็จะนับเลยครับว่ามีกี่วัดกี่วัดวัดเกศชัยโย วัดหลวงพ่อแพร
ค่ะ
วัดขุนอินทประมูลอันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าจริงๆแล้วที่นี่นะครับนอกจากจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วนะครับสายมูผมเชื่อว่าไม่ควรพลาดครับผมยังไม่บอกวัดไหนนะครับแต่บอกวัดนี้เนี่ยมีโบสถ์เก่าอายุหลายร้อยปี
ค่ะ ค่ะ
มี รากของต้นโพโอบล้อมมีห้องหับต่างๆไว้ให้คนไปสักการะท้ายที่สุดไว้ให้คนไปขอโชคขอลาภ
เขาเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงมิติศาสนา
นะครับ